ค่ะวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังค่ะว่ากิจกรรมของเราในวันนี้ Business Horizon จากงานวิจัยสู่เชิงธุรกิจเนี่ยเกิดอะไรขึ้นในงานวิจัยของเราในมหิดลบ้างค่ะ จากที่ทุกท่านรู้อยู่แล้วนะคะว่าในมหิดลของเราเนี่ยมีผลงานวิจัยมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Technology เรื่องอาหาร เรื่อง medical device เรื่องยาและวัคซีนต่างๆนะคะ วันนี้เราก็ได้คัดเลือกผลงานวิจัยที่มี potential มีศักยภาพที่พร้อมออกสู่ตลาดได้จริงๆเนี่ยมาประมาณ 10 ผลงานวิจัยนะคะ แล้วเราก็จับในการ matching กันให้คนทางด้าน tech กับคนทางด้านธุรกิจเนี่ยได้มาเจอกัน มีเวิร์กช็อปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Business Model Canvas เรื่องของ Design Thinking ยาวไปจนถึงเรื่องของ Financial Marketing แล้วก็ OKR ให้ทุกคนได้มาเจอกันมาพูดคุยแลกเปลี่ยนสร้าง Networking กันนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ทีมที่สามารถ build ขึ้นมาได้หรือ team up กันขึ้นมาได้เนี่ยเกิดเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพนะคะ พร้อมที่จะออกไปสู่โลกของธุรกิจจริง ๆ หลังจากนั้นค่ะ iNT เราไม่ได้จบแค่นี้นะคะ เรายังมีโปรแกรมที่ชื่อว่า iNT Accelerator ต่อ ช่วยทุกคนช่วยทุกทีมนะคะ ในการสร้างธุรกิจนะคะ เร่งการเจริญเติบโตของธุรกิจให้สามารถสู้กับตลาดในปัจจุบัน แล้วก็ออกไปแข่งขันในโลกของปัจจุบันได้ค่ะ แล้วก็ท่านไหนนะคะที่มองหาพื้นที่ในการที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกัน จัดประชุมทำ brainstorming หรือว่าประชุมทีมนะคะ ที่Mashares Co-working Space แห่งนี้ค่ะ สามารถให้ทุกคนเข้ามาทำงานร่วมกันได้นะคะ เปิดตั้งแต่เช้ายัน2ทุ่มนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะ ติดตามหน้าเพจ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ของทาง iNT เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ